ถ้าคุณชอบเรื่องผี เราคือพวกเดียวกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่ผมหยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้นั้น มีชื่อเรื่องว่า ตำนานหลอนในรั้วมหาลัย รัตติกาลอันเงียบสงัด ปกคลุมวิทยาเขตอันกว้างใหญ่ของมหาวิทยาลัยเก่าแก่แห่งหนึ่ง ในกรุงเทพมหานคร แสงจันทร์สาดส่องลงมากระทบอาคารเรียนและหอพักนักศึกษา ที่ดูราวกับถูกแช่แข็งอยู่ในห้วงเวลา เสียงจิ้งหรีดเรไรดังระงม ประสานกับสายลมที่พัดแผ่วเบา ชวนให้บรรยากาศดูวังเวงและน่าขนลุกอย่างประหลาด ในห้องพักหมายเลข ห้าศูนย์สาม ของหอพักหญิงหลังเก่า ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในมุมที่ค่อนข้างเปลี่ยว แสงไฟนีออนสลัวสลัวส่องลอดออกมาจากใต้ประตู ราวกับเป็นดวงตาที่กำลังจับจ้องบางสิ่งบางอย่างภายในห้องนั้น ไม่มีใครรู้ว่าเบื้องหลังบานประตูที่ปิดสนิทนั้น ซ่อนความลับอันน่าสะพรึงกลัว และความตายที่แสนเหงา เรื่องราวเริ่มเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน เมื่อพิมลดา นักศึกษาปีสามคณะอักษรศาสตร์ สาวสวย เรียนดีมีเสน่ห์ เป็นที่รักของเพื่อนฝูงและอาจารย์ ซึ่งได้หายตัวไปอย่างลึกลับ การหายตัวไปของเธอสร้างความตกใจและความกังวลให้กับทุกคนในมหาวิทยาลัย เพื่อนสนิทต่างพากันออกตามหา โพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดีย แจ้งความกับตำรวจ แต่ก็ไร้วี่แวว ราวกับว่าพิมลดาได้หายตัวไปจากโลกนี้อย่างไร้ร่องรอย คดีของพิมลดากลายเป็นปริศนาที่ไม่มีใครคลี่คลายได้ ตำรวจสืบสวนสอบสวนอย่างเต็มที่ ตรวจสอบกล้องวงจรปิด สัมภาษณ์เพื่อนและคนใกล้ชิด แต่ก็ไม่พบเบาะแสสำคัญที่จะนำไปสู่การไขคดีได้ เวลาผ่านไปนานวัน ความหวังที่จะพบพิมลดาเริ่มริบหรี่ลง หลายคนเริ่มเข้าใจและทำใจ และเชื่อว่าเธออาจจะประสบอุบัติเหตุ หรือหนีตามคนรักไป แต่แล้วความจริงอันน่าสะพรึงกลัวก็ค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างช้าๆ ราวกับฝันร้ายที่ไม่อยากให้ใครเป็นจริง จุดเริ่มต้นของความสยองอยู่ที่หอพักหมายเลข ห้าศูนย์สาม ของห้องพัก ของอาจารย์ธีรวัฒน์ อาจารย์หนุ่มวัย สามสิบห้า ปี ภาควิชาวรรณคดีไทย อาจารย์ธีรวัฒน์ เป็นที่เคารพ ของลูกศิษย์ลูกหา เป็นคนสุภาพ อ่อนโยน และมีความรู้ความสามารถ จนได้รับฉายาว่า อาจารย์เทพในหมู่นักศึกษา หลายสัปดาห์หลังการหายตัวไปของพิมพ์ลดา เพื่อนร่วมภาควิชาของอาจารย์ธีรวัฒน์เริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ อาจารย์หนุ่มดูซึมเศร้า เก็บตัว และมักจะขอลาหยุดบ่อยครั้ง เมื่อมีคนถามถึงอาการ เขาก็จะตอบเพียงสั้นๆว่า ไม่สบาย กระทั่งวันหนึ่ง แม่บ้านของหอพักหญิงได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงผิดปกติ โชยออกมาจากห้องพักหมายเลข ห้าศูนย์สาม กลิ่นนั้นรุนแรงจนทนไม่ได้ เธอจึงตัดสินใจแจ้งหัวหน้าแม่บ้าน และขออนุญาตเปิดห้องเพื่อตรวจสอบ ในตอนแรกทุกคนคิดว่า อาจจะมีอาหารบูดเน่าอยู่ในห้อง แต่เมื่อประตูถูกเปิดออก ปรากฏ ภาพที่เบื้องหน้า ทุกคนถึงกับตะลึงจนพูดไม่ออก ร่างของพิมพ์ลดา ถูกพบในสภาพที่น่าสยดสยอง ถูกซุกซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้า ภายในห้องพักของอาจารย์ธีรวัฒน์ สภาพศพเริ่มเน่าเปื่อยส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาถึงที่เกิดเหตุ ต่างตกตะลึงกับภาพที่เห็น ไม่มีใครคาดคิดว่าอาจารย์ที่ดูดีและเป็นที่เคารพรักจะกลายเป็นฆาตกรโหดเหี้ยมได้ จากการสืบสวนเบื้องต้น ตำรวจสันนิษฐานว่า อาจารย์ธีรวัฒน์น่าจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับพิมรดา และอาจจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น จนนำไปสู่การฆาตกรรม อาจารย์ธีรวัฒน์น่าจะลงมือฆ่าพิมรดาในห้องพักของตนเอง และพยายามซ่อนศพไว้เพื่อหลีกเลี่ยงความผิด ข่าวการจับกุมอาจารย์ธีรวัฒน์แพร่กระจายไปทั่วทั้งมหาวิทยาลัยอย่างรวดเร็ว สร้างความตกตะลึงและความเสียใจให้กับคณาจารย์และนักศึกษาเป็นอย่างมาก ไม่มีใครเชื่อว่าอาจารย์เทพที่พวกเขาเคารพ จะกลายเป็นฆาตกรเลือดเย็นได้ บรรยากาศในมหาวิทยาลัยเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ความหวาดกลัวและความไม่ไว้วางใจ หลังจากนั้น ห้องพักหมายเลข ห้าศูนย์สาม ก็ถูกปิดตาย ไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าไปใกล้ บางก็ว่าในเวลากลางคืน มักจะได้ยินเสียงร้องไห้แผ่วเบา หรือเห็นเงาของผู้หญิงสาวสวย เดินวนเวียนอยู่หน้าห้อง บางก็เล่าว่า รู้สึกเย็นละเยือกจับขั้วหัวใจ เมื่อเดินผ่านบริเวณนั้น เรื่องเล่าเกี่ยวกับวิญญาณของพิมพ์ลดากลายเป็นตำนานหลอนที่เล่าขานกันในหมู่นักศึกษา บางคนเชื่อว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ในมหาวิทยาลัย เพื่อรอคอยความยุติธรรม และเพื่อตามหาคนที่ทรยศและพรากชีวิตเธอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงสอบปลายภาค หรือในช่วงเวลาที่นักศึกษาต้องทำงานส่งอาจารย์ธีรวัฒน์มักจะถูกพูดถึงเป็นพิเศษ นักศึกษาบางคนเล่าว่า เคยเห็นเงาคล้ายผู้ชายยืนอยู่ที่ห้องระเบียง ห้าศูนย์สาม ในยามวิกาล บ้างก็ว่าได้ยินเสียงกระซิบ แผ่วเบาในห้องเรียนที่อาจารย์ธีรวัฒน์เคยสอน ตำนานหลอนในรั้วมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ยังคงถูกเล่าขานสืบต่อกันไปรุ่นแล้วรุ่นเล่า เป็นเครื่องเตือนใจถึงด้านมืดที่ซ่อนอยู่ในจิตใจของมนุษย์ และเป็นเรื่องราวความเศร้า ยังคงฝังลึกอยู่ในความทรงจำของทุกคนในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ ห้องพักหมายเลข ห้าศูนย์สาม ยังคงปิดตาย เป็นสัญลักษณ์ความลับ ความตาย และวิญญาณที่ยังรอคอยความสงบสุขต่อไป และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ